สวัสดีตอนค่ำค่ะทุกคนพี่แป้งชมนะคะ จะพาน้องไปรับของฟรีค่ะและน้องเห็นคลิปพี่แป้งชมตอนกี่โมงคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อยนะบางทีคลิปพี่แป้งเนี่ยไม่ค่อย feed เลย และของฟรีชิ้นนี้นะคะเขาแจกเพียงแค่ สามหมื่น ชิ้นทำง่ายมากๆเลยค่ะเพียงแค่น้องๆเนี่ยไปเล่น obby นะคะมันคือกระเป๋าน้องหมานั่นเองนะคะน้องๆบอกเลยว่าฟังคลิปให้จบก่อนนะคะ แล้วค่อยไปทำนั่นเองนะเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมซึ่ง map แบบนี้นะคะน้องๆหลายคนเนี่ยน่าจะเคยเล่นกันอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องๆนะคะเข้า map มาแล้วให้น้องทำการกด play ได้เลยนะคะ จากนั้นเนี่ยให้น้องๆเนี่ยเข้าไปในร้านพิซซ่าได้เลยนะคะ จากนั้นให้น้องเดินมาทางซ้ายมือนะคะน้องจะเห็นว่ามันมีของฟรีตรงนี้และมันจะเขียนว่าสต็อกเนี่ยคือศูนย์นะคะ ซึ่งน้องต้องไปทำภารกิจก่อนแล้วถึงจะมากดรับได้ แต่น้องๆสามารถกดรับได้ตอนเจ็ดโมงนะคะ เพราะว่าของเนี่ยมันจะเอามานำมาแจกนะคะ ประมาณ สองพันห้าร้อย ชิ้นถึง สามพัน นะคะ ต่อวันเท่านั้นจนกว่าของจะหมด ฉะนั้นหากน้องๆรับพรุ่งนี้เช้าตอนเจ็ดโมงไม่ได้น้องๆก็มารับอีกวันหนึ่งได้ค่ะ แล้วก็มากดคุย quest ตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อทำการรับ quest นะคะ ไม่งั้นมันจะไม่ผ่านนะคะ พอเรารับ quest มาเนี่ยเขาจะให้เราตามหา item ทั้งหมด สิบ อันภายใน obby อันนี้นั่นเองค่ะ และเมื่อน้องคุยจบแล้วกด yes ด้วยนะคะ จากนั้นเนี่ยให้น้องทำการนะคะ เดินเข้าไปในร้านได้เลย ชิ้นแรกนะคะ จะอยู่หลังประตูตรงนี้นะคะน้องๆเดินไปแตะก็ได้ค่ะ จากนั้นให้น้องนะคะ ตามพี่แป้งชมมาได้เลยเล่นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วน้องเนี่ยมาถึงตรงนี้นะคะน้องๆอย่าเพิ่งรีบกระโดดมากนะคะ เดี๋ยวมันจะตายเอานะ แล้วให้น้องๆนะคะ เดินมาอย่างนี้แล้วเลี้ยวมาทางซ้ายมือนะคะ จะมีมุมอยู่มันจะมีของอีกชิ้นหนึ่งจากนั้นกระโดดลงมาก็จะเจออีกชิ้นหนึ่งนะคะ ดูตามภาพพี่แป้งชมได้เลยนะ เพราะว่าของแต่ละชิ้นนะคะ พี่แป้งชมเนี่ยจะให้น้องๆดูว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างเป็นการ guideline ให้น้องๆนั่นเองนะคะ ทั้งหมด สิบ ชิ้นค่ะน้องๆน่าจะจำภาพกันได้อยู่แล้วนะคะ ด่านนี้หลายๆคนเนี่ยเคยเล่นกันอยู่แล้ว ฉะนั้นดูตามภาพของพี่แป้งชมแล้วก็เห็นว่าพี่เนี่ยไปรับของนะคะ หรือเก็บ item ตรงไหนบ้างน้องๆก็ดูตามภาพได้เลยนะคะ ตอนนี้พี่เก็บได้ประมาณ แปด ชิ้นแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยพอถึงตรงลาวานะคะน้องๆจะมีอีกชิ้นหนึ่งแล้วกระโดดมานะคะ แล้วตรงทางออกเนี่ยมันจะมีอีกหนึ่งชิ้น ตอนนี้เราเก็บครบทั้งหมด สิบ ชิ้นแล้วนะคะน้องๆเดินไปให้จบเกมนะคะ พอเราเล่นจบแล้วปั๊บให้น้องออกเข้า map ใหม่นะคะ แล้วกลับมานะคะ ตอนเวลาเจ็ดโมงเช้ามันจะบอกอยู่ว่าสต็อกตอนนี้เหลือของเท่าไหร่แล้วนะคะน้องๆก็เข้ามากด E นะคะ รับของฟรีชิ้นนี้ได้เลย แนะนำให้เข้ามาตอนเจ็ดโมงนะคะ มันอาจจะ late บ้างเป็นเจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่งหรือแปดโมงฉะนั้นน้องๆต้องมารอเองนะคะพรุ่งนี้รับไม่ได้มารับอีกวันได้จนกว่าของมันจะหมดของมันออกไปนิดเดียวเองค่ะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่ทำไม่ทันสามารถมารับตอนเจ็ดโมงในวันอื่นได้นั่นเองค่ะ